พี่น้องจ๋า นาดาจักเพิ่นได้หยังซัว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 ป้าแอมแล่นว่าซั่น เฮ้ย
ขาดมันสิลงเลย
ปาด
มันสิลงเลย
บาทเดียวเลยนี่นะ
ใช่แล้ว
ปาดเบิ่งนะพี่น้อง
จับหางมันก่อนนะ มันจะลงท่อแล้ว
โอ้ย โอ้ มันขาด โอ้ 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 เดี๋ยว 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 เอาตัวเทิงก่อน ตัวเทิงก่อน
ตัวนั้นเด้เสือมันสิตกเลย
เดี๋ยวบ่ตก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
สลัดตกใจหมดเลย
บ่ตกดอก มันบ่มีทางไปดอก ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ตัวที่สอง อีแม่ ใจเย็นๆ สอง สาม สี่ โอ้ย พี่น้อง สี่ ห้า โอ้ หัวใจเพิ่นสั่นได้หั่นเนาะ
ใช่ สั่นๆ
เฮ้ย เลย เบิ่งพี่น้อง หก พุ่นตัวที่หกอยู่พุ่นเดียวเด้อ
อีกเดี๋ยว
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ฉันจะเอาสะดุ้งออกให้เธอก่อน
เอาไป
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวฉันออกจากสะดุ้งก่อน อันดับแรก โอ้ย อีแม่กู
เสียงสะดุ้งสุดขาดหมดแหละ
เดี๋ยว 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 เออ เอาลงลุ่มพุ่น เอาลงลุ่มพุ่น
เอาใส่ที่ใส่มัน
เออ เอาลงไว้ก่อน เดี๋ยวฉันสิจับให้เธอ นี่พี่น้องเอ้ย วุ่นวายชายโขงจักหน่อย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
จับบ่ได้ไหน
ได้ ฉันมีมือ ฉันมีถุงมือ
เออ เอา
นี่ นี่
แล้วเธอจับขึ้นมา
นี่ ว้าย นาดา คุ้มแล้วพี่น้องวันนี้นะ อุ้ย บาทเดียว โอ้โห ยกขึ้นมาได้แนวไหนวะ อื้อหือ
ก็จะ
ปลานิลหกตัว พี่น้อง ดูสิ นะ ดูสิ อุ้ย หกตัว เฮ้ย ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ขะหน่อยไปก่อนเด้อ เฮ้ย
เห็นมันลอยอยู่ ฉันบอกว่ามันมีสองตัว
โอ้ เธอเห็นรอยเหรอ โอ้ โห คือตาดีแท้วะ เฮ้ย ไปก่อนพี่น้อง ไปก่อน ไปหาของเจ้าของอยู่พุ่นได้บัดนี้ แล่นมาแต่บักไกล ได้ยินเสียงดังสนั่นฟันเฟือน <laughs> ได้ยินเสียงนาดาดังสนั่นฟันเฟือนอยู่ <laughs> ฝ่าวแล่นมาสั่น <laughs> ของตัวเองจะหมานไหมเนี่ย จะหมานไหมของป้าแอม สะดุ้งขาดป่ะเธอ ซ่อมสะดุ้งก่อน มันฮูใหญ่นั่นน่ะ โอ้ย ลอยเข้ามาว่าสั่น เห็นสองตัว ยกขึ้นมาผัดหกตัว พี่น้องเอ้ย โพดแล้วนาดา โพดแล้ว โพดมานแล้ว เบิ่งความหกมองป้าแอมมาตึกปลาพี่น้อง เฮ้ย แล่นหัวมนก้นสุก ตอนมาคือยากแท้ บัดตอนไปคือไว ว่ามันจรวดแท้บัดนี้ นี่ของป้าแอม เพิ่นหมานก่อนละ โอ้